นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เวลาเรารีวิว literature เนี่ย เวลาเราให้ เอ ไอ นะคะ ช่วยเขียนเนี่ย อันดับแรกเลยก็คือว่าเราจะต้องออกคำสั่งนะคะ โดยบอกว่าช่วยเขียนหัวข้อในการทบทวนงานวิจัยเรื่องนี้นะคะ ในบทที่ สอง นะคะ เอ ไอ เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจนะคะว่า เอ๊ะ บทที่ หนึ่ง บทที่ สอง บทที่ สาม บทที่ สี่ บทที่ ห้า เนี่ยคืออะไร เราก็สามารถที่จะออกคำสั่งว่าช่วยเขียนหัวข้อที่ต้องทบทวนนะคะ Review Literature เนี่ยในบทที่ สอง มีอะไรบ้างนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็นยังไงคะ เอ ไอ ก็จะเขียนให้เราเนาะ เขียนให้เราเยอะมากเลยอะค่ะนะคะว่าเราเนี่ยจะต้องทบทวนงานวิจัยเนี่ยเรื่องอะไรบ้างนะคะ พอ เอ ไอ เขียนให้เราเอ่อบอกหัวข้อที่เราต้องทบทวนนะแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือว่าเราจะต้องหางานวิจัยนะคะ หางานวิจัย การหางานวิจัยเนี่ยเราสามารถที่จะหาได้จากเว็บไซต์ไหนบ้างนะคะ จากเอ่อ Google Scholar Semantic Scholar นะคะ แล้วก็ Rabbit Research นะคะ หรือแม้กระทั่งในฐานข้อมูล Scopus นะคะ ต่างๆ Elsevier ไอ ทริปเปิล อี อะไรพวกนี้ค่ะ นะ เราสามารถที่จะหางานวิจัยนั้นนะคะ แล้วก็ให้ เอ ไอ เนี่ยช่วยวิเคราะห์นะคะ หรือว่าเขียนเนื้อหาในบทที่ สอง ในงานวิจัยที่เกี่ยวข้องให้กับเราเนาะ และอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า มีคนถามว่า เอ๊ะ คุณหลินคะในการหางานวิจัยเนี่ย หางานวิจัยเนี่ย ทำไมคุณหลินถึงแนะนำให้ใช้ Rabbit Research นะคะ มัน แล้วมันต่างอะไรนะคะ จาก เอ่อ ฐานข้อมูลใน PubMed นะคะ ใน เอ่อ ใน Scopus นะคะ ใน ในไหนคะ ใน Google Scholar Semantic Scholar แล้วมันแตกต่างยังไงนะ แตกต่างยังไง ทั้งๆที่เราก็สามารถที่จะหาจาก Google Scholar ได้ ทำไมต้องหาใน หาในไหนคะ Rabbit Research อีกนะคะ คุณหลินก็อธิบายนะคะ ใน ในนักเรียนที่เข้ามาเรียนนะคะว่า การหาข้อมูลงานวิจัยใน Rabbit Research เนี่ย จะทำให้เราสามารถที่จะหางานวิจัยได้เยอะ ได้เยอะในครั้งเดียว นึกออกไหมคะ ได้เยอะในครั้งเดียว แล้วก็มีอ้างอิงที่สามารถเชื่อถือได้นะคะ สมมุติว่า สมมุติว่าเราทำวิจัยนะ เราทำวิจัย เอ่อ ในเรื่องของการอะไรนะคะ การดูแลนะคะ การดูแลผู้ป่วยนะคะ การดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เราต้องการหาข้อมูลการดูแลผู้ป่วยโรคความดันโลหิตสูง เอ่อ เวลาเราเข้าไปที่ Google Scholar นะคะ เราก็คีย์นะ มันก็จะออกมาเป็นเรื่อง